สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะคลิปนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะสำหรับสูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมูหนึ่งกิโลกรัมโคมพันใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีนะคะ น้ำปลาครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดง ครึ่งทัพพีแล้วก็น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ เราก็จะนวดเป็นเวลานานสิบห้านาทีค่ะ เป็นสูตรเป็น best practice นะคะของโคมพันธุ์ตุลากัน ที่โคมพันธุ์ปรับสูตรทดลองแล้วทดลองอีกจนได้สูตร ที่ อ่าเป็นที่น่าพอใจก็คือ หมูจะนุ่ม หมูจะนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็ ทอดเสร็จเรียบร้อยก็สีสวยสีแดงอมชมพูค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคนนวดก็เป็นคนสำริดตุลากันเหมือนเดิมค่ะ มือนวดค่ะ หมูตรงนี้เราก็แล่มาจากหมูสามชั้นนะคะ นำหมูสามชั้นมาล้างน้ำ ล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาดประมาณ สองสาม น้ำนะคะ แล้วเราก็แล่ในส่วนที่เป็น หนังติดมันไปทำแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อเราก็นำมานวดทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวนี้จะตากหรือไม่ตากก็ได้นะคะส่วนใหญ่คุมพันไม่ได้ตากนะคะ คุมพันจะใส่ ในช่องใต้ช่องฟิตค่ะ ใส่ไว้แล้วก็นำมาทอดให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ เพราะว่าคุมพันทำไม่เยอะนะคะทำครั้งละหนึ่งกิโลกรัม ไม่ต้องนำไปตากแดดเรานำมาทอดได้เลยนะคะ ก็อร่อยเลิศรส แต่ถ้าใครจะทำขายก็สามารถที่จะนำไปตากแดดได้นะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะก็ไม่ควรที่จะนำไปตากแดดเลยค่ะทำเสร็จก็ทอดแล้วก็หมักไว้ใต้ช่องฟิตนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีค่ะมีแต่ฝนช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังแรงใจเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นการนวดหมูแดดเดียวค่ะการทำหมูแดดเดียว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ หมูหนึ่งกิโลกรัมใส่ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี ผงชูรสปลายช้อนชาค่ะแล้วก็จะมี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ ความเค็มก็ได้มาจากน้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ สูตรคมพันธุ์ก็จะมีน้ำตาลครึ่งทัพพีนะคะ เวลาทอด ทอดต้องระวังนะคะ ใช้ไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะไหม้เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะ จะมีมันแทรกนะคะ หมูจะมีมันแทรก เวลาเราทานนี่ก็จะอร่อย ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใด ขอให้เป็นอาชีพสุจริตนะคะ ก็ถือว่ามีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เท่าเทียมกัน คมพันรักเคารพ ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คมพันจะร้องเพลงให้ฟังค่ะ เป็นเพลงที่คมพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ วันนี้จะร้องเพลง สระโอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ โออาเป็นโอ โออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอ โออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอ โออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอ โออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอ โออาเป็นโอโกโตโล พวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอโหมีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป สระโอผสมด้วยสระโอและสระอะนะคะ โออะเป็นโอ คำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระโอจะหายไปสระโอเป็นสระลดรูปนะคะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำตอโอโตตอโอโตโตไม่ตีโตปอโอโปโกไม่ตีโป กอโอโกโกไม่ตีโกตอโอโตโตก็ตก นอโอโนโนกอนกอโอโอโอกออกหอโอโหโหดอหดจอโอโจโจดอจด นอโอโนโนกอนก กอโอโกโกบอกบ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ต่อไปครูพันธ์จะร้องเพลงสระออกค่ะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองเช่นเดียวกันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอ อาร์ อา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  คือสระอ เอ อาร์ อา คือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไว สระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอา เออาและสระอะจงจำไว้นะนั่นแหละสระอ ออออออ ออออออเออาอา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 คือสระอเออาอาคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไว สระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอะ เออาและสระอะจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวออออออ้าวอออออ สระอเป็นสระเสียงสั้นผสมระหว่างสระเอสระอาและสระอะนะคะเวลาอ่านแจกลูกสะกดคำกอกตอตหออหจอจคอคปอปปไม่ตีปะ งอเงาะซอซอ แจกลูกสะกดคำนะคะการอ่านแจกลูกสะกดคำนี่เราควรที่จะสอนนักเรียนอ่านในช่วงเช้าๆหลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะก็สอนให้เรียนอ่านแจกลูกสะกดคำ ประมาณวันละสามสิบนาทีค่ะ ครูจะต้องสอนอ่านแจกลูกให้นักเรียนอ่านตามโดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเปิดเทอมแรกเนี่ย ควรที่จะปรับ การอ่านและเขียนพยัญชนะนะคะ ให้นักเรียนอ่านและเขียนพยัญชนะได้ถูกต้องภายในหนึ่งสัปดาห์ ให้ถูกต้องตามแบบ กอไก่อ่านว่ากอขอไข่อ่านว่าขอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยผสมสระ สอนจากสระอา สระเสียงยาวนะคะ สระอา สระอี สระอู สระโอ สระเสียงยาว สระเสียงสั้น สระเปลี่ยนรูป สระลดรูปตามลำดับค่ะ สอนใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เวลาสอนอ่านผสมคำนะคะ ควรจะเริ่มจากอักษรกลางนะคะ อักษรกลางก็จะมีไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอง มีอยู่เก้าตัวค่ะ แล้วก็ดอชดาต่อประตัก อักษรกลางจะผันวรรณยุกต์ได้ง่ายกว่านะคะ อักษรกลางควรจะสอนจากอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางผันได้ครบห้าเสียง สามัญ เอกโทตรีจัตวา รูปกับเอก รูปกับเสียงจะตรงกันนะคะ อักษรกลาง อักษรสูง ไข่ขวดชิงถุงฐานพึ่งผาสารฤาษีเสือหีบ อักษรสูงมีอยู่สิบเอ็ดตัวค่ะ อักษรสูง รูปเอกก็เสียงเอก รูปโทก็เสียงโท พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะคะ อย่างคำว่าขา ขออาขา ขาเป็นเสียงจัตวานะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ขอไข่เป็นอักษรสูงค่ะ ขา ขา ข้า ขาก็เสียงเอก ข้าก็เสียงโทค่ะ รูปกับเสียง เสียงเอกกับเสียงโท นี่ก็จะรูปกับเสียงจะตรงกันนะคะสำหรับอักษรสูง สำหรับอักษรต่ำก็ผันได้สามเสียง ผันได้สามเสียงนะคะ สามัญเอกโท รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตรี สำหรับอักษรต่ำนะคะ อักษรกลางมีเก้าตัว อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว อักษรต่ำมียี่สิบสี่ตัวค่ะ ทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวค่ะ เวลาสอนเราต้องสอนจากอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ เวลาผันวรรณยุกต์นะคะ กออากากางอกลาง กออากากางอกลาง กลางไม่เอกกลาง กลางไม่โทก้าง กลางไม่ทีกลาง กลางไม่จัตวากลาง กลางกลางก้างกลางกลาง บออาบา บานอบาน บานไม่โทบ้าน หออาหา หามอหาม หามไม่โทห้าม แจกรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนจะอ่านและเขียนได้ถูกต้องเร็วยิ่งขึ้นนะคะ และเวลาสอนนักเรียนควรจะอสอนจากสื่อของจริง สื่อบัตรภาพ บัตรคำตามลำดับนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ควรจะใช้สื่อบัตรคำบัตรภาพสื่อพื้นฐาน เป็นสื่อพื้นฐานที่ทำง่ายๆ แต่ก็มีคุณค่ายิ่งแล้วก็สอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกงานทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใด ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน คมพันธ์รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นวดหมูแดดเดียวตะวันเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลานะคะ ถึงตอนกลางคืนก็ดึกดื่นอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยนวดตะวันเลยค่ะ ให้เสร็จ การทำงานทุกอย่างนะคะ ใช้หลักยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่นะคะ อิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ฉันทะคือความพอใจรักและพอใจในอาชีพที่เราทำ ก็จะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จ วิริยะคือความเพียรพยายาม ถ้าเรามีความเพียรพยายาม ก็จะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ จิตตะก็คือมีใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำ มุ่งมั่นตั้งใจเอาใจใส่งานที่ทำก็จะทำให้ทำงานประสบความสำเร็จ สุดท้ายก็คือวิมังสาก็คือหมั่นนึกตรึกตรอง พิจารณาดูว่าเอ๊ะงานของเรามีคุณภาพหรือไม่ บกพร่องตรงส่วนใดเราต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ พัฒนาปรับปรุงงานให้มีคุณภาพ ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสานะคะ จะทำให้หลักธรรม อิทธิบาทสี่ทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสีสวยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สีสวยแล้วค่ะ ทำไมถึงนวด สิบห้า นาที เพราะว่าหมูจะได้นุ่ม แล้วก็นุ่มสีสวยเวลาเราทานนี่อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงก็จะเข้าแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูอะค่ะ ก็ทำให้เราทานอย่างมีความสุข อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ